สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะทุกคน ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะทุกคน ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกคนวันนี้มาดูวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะทุกคน เมื่อวานนี้น่าจะอกหักกันไปหลายๆท่านนะคะทุกคนค่ะเอาเอามาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นไลฟ์แบบใดนะคะทุกคน เพิ่นไหลบอเพิ่นติดตามต่อบอพี่น้องมาดูค่ะทุกคน นอยเฉพาะกิจหกและห้าใจให้นะคะมาแปดศูนย์หนึ่งเก้าห้ามามัดรวมเก้ากับหนึ่งนะคะทุกคนมาคู่มัดรวมศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะเด่นมาหาน้อยเดี่ยวทอนันพี่น้องน้อยกระชาติให้ศูนย์และเก้ามาเก้าห้าเจ็ดสี่เจ็ดหลุดค่ะทุกคน มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมาเจ็ด สองเด้ง พิเศษให้เก้าและแปดมาแปดสามสามสองสองแปดมาหลักร้อย มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันสองสองมานะคะทุกคนเลขเบิ้ล นะคะ น้อยปกติให้หนึ่งและศูนย์ศูนย์มาหลักร้อยมา ศูนย์หกหกเก้าหกพี่น้องมัดรวมมาเก้าเลขเด่นประจำวันหลุด ถ้าเป็นแบบนี้ เอฟ ซี ทุกท่านหยุดนะคะทุกคนถ้าเสียใจมาตั้งแต่น้อยแรกน้อยสองน้อยสามแล้วหลุด หยุดนะคะทุกท่านมือต่อมาค่อยมาตามไม่พี่น้อง น้อย วี ไอ พี ให้เจ็ดและหกเจ็ดมาหลักร้อยมือนี้เลขมาหลักร้อยหมดเลยพี่น้องขามาเจ็ดสามหนึ่งสองแปด คู่ด้านบนมาสามหนึ่งหนึ่งสามสองแปดแปดสองบทสัมพันธ์กันเลยพี่น้องมือนี้ เลขเด่นประจำวันมาไหมหน่อยสุดท้ายมาสองมัดรวมมาหนึ่งนะคะทุกคนถ้าเป็นแบบนี้จะอยากให้ เอฟ ซี หยุดนะคะพี่น้องสังเกตหน่อยเฉพาะกิจหน่อยกาชาติแล้วทุกท่านก็หยุดได้เลย นะคะทุกคน ตามต่อไปมีแต่จะอกหักนะคะทุกคนขา มีแต่เสียใจพี่น้องหยุดก่อนนะคะทุกคนวันหลังค่อยมาตามใหม่นะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า เจลผลการออกรางวัลยี่สิบสี่มานะคะทุกคนสี่ตัวบนนะคะหน่วยปกติหนึ่งศูนย์หกหก หน่วยพิเศษเจ็ดแปดสามสาม หน่วย วี ไอ พี สองเจ็ดสามหนึ่งค่ะพี่น้องเอามาบวกกันจ้าพี่น้องค่ะหนึ่งบวกหกบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกสามบวกสามบวกสองบวกเจ็ดบวกสามบวกหนึ่งได้สี่สิบเจ็ดนะคะ สี่สิบเจ็ดลบหนึ่งเหลือสี่สิบหกบวกหนึ่งได้สี่สิบแปดนะคะทุกคนเจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวสี่หกหนึ่งถึงสี่หกเก้า สี่เจ็ดหนึ่งถึงสี่เจ็ดเก้า สี่แปดหนึ่งถึงสี่แปดเก้านะคะทุกคนค่ะ ทีนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวใจดูเมื่อวานก่อนนะคะว่าสามตัวเข้าไหมเมื่อวานนี้ก็หลุดหมดมิดจัดพี่น้องคะเพราะเขาจับตูพี่น้อง มาดูตัวท้ายค่ะหกเจ็ดแปดเจจะมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะ เอฟ ซี ขาหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้า ไปหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปห้าไปหกไปเจ็ดแปดแปดแปดเก้านะคะทุกคนค่ะ หกหนึ่งถึงหกเก้าพี่น้องเจมักหกสาม หกห้า หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดแปดเนาะพี่น้องเนาะตัวไหนที่ไปกลับตัวไหนที่เป็นตัวกลับ เอฟ ซี ไปกลับด้วยนะคะบางตัวเจ๊ก็ไม่ได้วงพี่น้องย่านพี่น้องไร้ตานะคะทุกคน มาดูตัวเด่นนะคะเด่นเฉพาะกิจตัวนี้อยู่ที่แปดและเจ็ดมือนี้สิไหลบ่เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้หลุดคักนะคะทุกคนกาชาติห้าและสี่นะคะทุกคนสังเกตน้อยเฉพาะกิจกับกาชาติก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นมาบ่นะคะทุกคนถ้า ถ้าไม่มาก็หยุดนะคะทุกคนหน่วยพิเศษสามและสอง หน่วยปกติหนึ่งและศูนย์มัดรวมศูนย์และเก้านะคะ เอฟ ซี ขามาดูค่ะ มาดูตัวเจาะนะคะ เอฟ ซี ขาหน่วยเฉพาะกิจนะคะเด่นอยู่ที่แปดและเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด แปดแปดกาชาติห้าและสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า พิเศษสามและสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม หน่วยปกติหนึ่งและศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับคู่ด้านบนมีแค่สามคู่ สำหรับใครที่ชอบเลขศูนย์ประจำวันอังคารมีดังนี้ เอฟ ซี ฟังดีๆนะคะใจบอกสองรอบ นะคะทุกคนมี ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ อีกครั้งค่ะ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หกศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ เลขศูนย์เมื่อสักครู่นี้ เอฟ ซี สามารถจดไว้ได้เลยใช้ได้ทุกทุกวันอังคารนะคะทุกคนถ้าใจไม่ลืม เอฟ ซี จดไว้เลยพี่น้องจันทร์ฮอดอาทิตย์พี่น้องจดไว้เลยนะคะทุกคนถ้าชอบในสายนี้จดไว้ใบก็เปรียบเทียบดูว่าเพิ่นมาบอเนาะพี่น้อง วี ไอ พี นะคะให้ศูนย์และเก้าคู่ด้านบนหกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า ศูนย์ก็เหมือนกันเหมือนข้างต้นนี้ถ้าชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยอยู่ที่หนึ่งและเจ็ดเรามาดูคู่มัดรวมกันว่าพี่น้องสิมักบอเนาะจ้ะมีหกคู่ทั้งวันนะคะทุกคนก็คือหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดนะคะทุกคนเมื่อวานนี้มาคู่มัดรวมศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์พี่น้องคะมาน้อยแรกเลยพี่น้องแล้วก็หลุดป้างาง <laughs> ไม่เข้าอีกเลยนะคะทุกคนเออแล้วแต่มือพี่น้องบางมือกะเข้าดีจนตกใจนะคะทุกคนบางวันก็หลุดจนใจหายหลุดแบบไม่มีเยื่อใย <laughs> อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะทุกคนโอ้ยนี่แหละเนาะพี่น้องเขาเรียกว่าการเสี่ยงโชคนะคะทุกท่านทีนี้นะคะ เอฟ ซี ขาถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงให้ เอฟ ซี จับเด่นแยกใส่มัดรวมหรือเด่นแยกใส่เลขเด่นประจำวันแต่ใจจะทำให้ดูเด่นแยกกับมัดรวมแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นให้ เอฟ ซี สังเกตก่อนว่ามือนี้เพิ่นมาในแนวทางแบบใดค่ะพี่น้องมาในแนวทางคู่ด้านบนมาในแนวทางคู่เด่นแยกหรือเลขเด่นประจำวันหรือมัดรวมนะคะทุกคนค่อยตามนะคะสังเกตหน่วยเฉพาะกิจกับหน่วยกาชาดถ้าท่านไม่ตามตัวอย่างเช่นหน่วยเฉพาะกิจแปดและเจ็ดมัดรวมหนึ่งและเจ็ด แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะทุกคน แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่านทีนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะมาค่ะมาสังเกตฮานอยนะคะทุกคนสังเกตดีๆนะคะปัจจัยเป็นของ เอฟ ซี เอง F แอดมินเป็นผู้วางแนวทางนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดนะคะมีสติในการรับชมทุกทุกวันนะคะทุกทุกคลิปนะคะทุกท่านมีเวลาก็เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาดูสักนิดนะคะเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสาม สามเลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูด เอฟ ซี ค่ะมาดูค่ะพี่น้องเข้ามาสังเกตหาน้อยน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะหน่วยเฉพาะกิจหน่วยกาชาดหน่วยพิเศษนะคะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะถ้าพี่น้องก็ตามหน่วยเฉพาะกิจกับหน่วยกาชาดให้ทุกคนดูว่าตัวเด่นสองหน่วยนี้มาหรือไม่ นะคะทุกคนถ้ามาหน่อยเดียวก็คิดหนักนะคะทุกคนถ้ามาเฉพาะกิจอย่างเดียวก็คิดหนักนะคะทุกคนก็ดูต่อถึงพิเศษเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นการวัดดวงแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ว่าตัวเด่นมาหรือไม่นะคะคู่ด้านบนมาหรือไม่ ถ้ามาไหลต่อได้ยาวๆแต่ว่าถ้าสามหน่อยนี้ไม่มาเลย ให้ทุกคนมาดูว่ามัดรวมหนึ่งกับเจ็ดไหลไหมนะคะสามกับแปดเลขเด่นประจำวันไหลหรือไม่ ตัวไหนไหลต่อเริ่มเฉพาะกิจกาชาดพิเศษมาไหลต่อได้ยาวๆนะคะทุกคนแต่ว่า ถ้าสามหน่วยนี้หลุดหมดเลยทั้งเฉพาะกิจทั้งกาชาดพิเศษทั้งคู่ด้านบนทั้งอะไรทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งมัดรวม เอฟ ซี ทุกท่านขาจะอยากให้ทุกท่านหยุดหน่อยปกติกับหน่อยบีนะคะ ทำไมถึงหยุดโอกาสที่จะเข้ามันน้อยกว่าที่จะหลุดพี่น้อง ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนอย่างเมื่อวานมาหน่อยเดียวหลุดหมดเลยนะคะทุกคนมาเฉพาะหน่อยเฉพาะกิจหน่อยเดียวนะคะทุกคนอย่างเมื่อวานนะคะพี่น้องคะแล้วก็หลุดบ่เข้าเลยนะคะทุกคนก็มาได้เด่นประจำวันกับมัดมัดรวมบ้างป่าปลายเนาะค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องมันหนาวเป็นหวัดนะคะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันหมานสุขุสุขพ้นพี่น้องสวัสดีค่ะ